ยังไงดีครับ
ทั้งหมดพนมมือขึ้นสาธุขอบคุณพระอาจารย์เด่นดังๆโลกสา ก็ขอโอกาสหลวงพ่อพระเดชพระคุณพระราชยานกวี แล้วก็วันนี้หลวงพ่อท่านได้เมตตาให้กับผู้ปกครอง ผู้ปกครองท่านไหนไม่อยู่ก็ไม่เป็นไรก็ส่งตัวแทนมา ก็สรุปยอดรวมนะลูกนะทั้งหมด 17,100 บาทสาธุดังๆ ก็แบ่งเบ็ดเสร็จแล้วได้รูปละ 900 บาท <laughs> แต่รูปไหนนั่งไม่เรียบร้อยไม่ได้นะ เอาเจริญพรผู้ปกครองมาเจริญพรทั้งหมด 19 ท่านนะอีก2รูปก็เดี๋ยวเราก็ค่อยถวายเผื่อเจริญพรเลยเอาลุกเลยได้ขอ 19 ท่านเดินมานี่เลย มารับด้านหน้าเพื่อไปนั่งต่อหน้าลูกสามเณรถ้าผู้หญิงก็นั่งแถวๆหน้านี้ได้เลย นี่ไป ตั้งตรงโน้นเลยลูกไปตั้งโน้นเลย นี่ลูกยกนี่ไป โยมไปรับตรงโน้นเลยนะโยมนะ ไปรับตรงโน้นเลย หยิบเลยคุณโยมหยิบแล้วไปนั่งต่อหน้าลูกเณร ลูกเณรรับด้านหน้าน้องพ่อหรือว่า รับข้างหน้านี้เอาคุณโยม เอาแล้วโยมจะมานั่งข้างหน้านี้เลยโอเค นั่งข้างหน้านี้ก็ได้นั่งไว้ก่อนนะเดี๋ยวถวายพร้อมกัน นั่งไว้ก่อนนะโยมนะ ครับเดี๋ยวนั่งให้ครบก่อนจะเพิ่งถวายนะโยมนะ นั่งข้างๆให้ครบก่อนโอ้นั่งแบบนี้ก็ได้บรรยากาศอบอุ่น นั่งไว้ก่อนนะส่วน น่ารักนะคุณโยมนะอีก2รูปก็ สามเณร อะไรนะสามเณร รถถังกับอีคิว และเดี๋ยว2ซองสุดท้ายก็โยมแม่จิตอาสาเก็บไว้ ให้รถถังกับอีคิวนะ โอ้รถถังอยู่ไหมไปนิมนต์รถถังมารับหน่อย เขาจะได้ภาคภูมิใจ นั่งไว้ก่อนนะนั่งไว้ก่อนโอ้นี่จีฟอสยิ้มมีความสุขเหลือเกินนะ โอ้โห ยิ้มเลยนะ พอจะได้ปัจจัยแล้วยิ้มเลยนะ นี่ ยิ้มเลยนะ เราจะได้900แล้วรู้สึกว่ามีรอยยิ้มเลยนะ หลวงพ่อบอกเกือบแล้วถ้าไม่ได้มาให้พรนี่ไม่ได้นะเมื่อกี้ เกือบแล้วเกือบแล้ว อ้าว โยมโอ้เนียนผักบุ้งก็ดีใจนะเนียนผักบุ้งนะ สุดยอดนะ เป็นถือว่าเป็นการเทศของเราแล้วเป็นสิ่งที่เราพูดออกจากวาจาของเราแล้วนี่แหละ เป็นสิ่งที่เราได้ซึ่งหลวงพ่อได้เมตตาให้กับพวกเรา <laughs> เอาครบหรือยังน้อง ขาดน้องลีทงอยู่ ซองหมดหรือยัง โยมดูหน่อยขาด ลีทงรูปหนึ่ง นะเอาให้ครบนะ ลีทงยังภูมิใจอีกรูปหนึ่ง อ้าวคุณพ่อ เข้าโอ๊ตได้หรือยัง เข้าโอ๊ตอีกรูปหนึ่งคุณโยมตัวแทน แม่อยู่ไหนโอเคกลับแล้วเข้าโอ๊ตเลยข้างหน้าเข้าโอ๊ตเลย อ๋อมีแล้วโอเค โยมถือซองไว้นะเราก็ถวายกันด้วยความตั้งใจนะเป็นบุญเป็นกุศลนะโยมนะถือซองไว้ หันหน้าหาลูกเณรแล้วก็ยกซองขึ้นเหนือหัว ยกเหนือหัวตั้งจิตตั้งใจดีๆนะโยมนะค้างไว้ก่อนนะ นะเหนือหัวแล้วก็บอกว่าสามเณรเนี่ย เทศครั้งนี้นะเป็นปัจจัยที่สามเณรได้รับความเมตตาจากหลวงพ่อมอบให้เป็นทุนการศึกษาทุกรูปอ้าวสาธุดังๆสาธุมอบถวายเลยโยม คนไหนที่เป็นลูกเราเราก็หยิบคืนได้นะโยมนะ <laughs> ถวายเสร็จแล้ว จีฟอสคืนแม่ไหมลูก แม่ถวายแล้วคืนแม่ไหมลูก900 บาทโอ้นินมาแล้วนี่สุดยอดนะมหาแดงมาแล้ว มหาแดงมาแล้ว อันนี้ขอนิน อีคิวฝากพระอาจารย์เสือไว้นะอาจารย์เสืออีคิวอยู่โน่น ฝากพระอาจารย์เสือไว้ เดี๋ยวให้พรโยมวันนี้ใครจะอาสายถาโลกวันนี้ พร้อมกันเลยนะเอานินมหาแดงนำทีมเลยลูก
พนมมือให้พรโยมนะคุณโยมก็รับพรข้างๆลูกนั่นแหละน่ารักดีนะคุณโยม
ยะถาวาริวหาปุราปาริปุเรนติสาคารัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุกปกติ อิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สมิชฌันตุ สัพเพปูเรนตุสังกัปปา จันโทปัณณรโสยถา มณิโชติรโสยถา ทิติโย วิวัชชันตุสัพพะโรโค วินัสสตุมาเตภ วัตวันตรายโย สุขีทีฆายุโกภวะอภิวาทนาสีลิสานิจังวุธาปจายโนจัตตารโอธัมมะ ทันติอายุวันโนสุขัง พลัง
สาธุดังๆสาตังเยอะๆโยมสาธ
สาธุ
ุ นะ
คุณโยม